สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Thunnaree Jarupakchanon นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าอาร์ตก็ได้ค่ะ ทำงานอยู่ที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กองส่งเสริมการป้องกันสาธารณภัย ส่วนกิจการอาสาสมัครค่ะ ในส่วนกิจการอาสาสมัครนะคะ ก็จะดูแลเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของอาสาสมัครที่ปฏิบัติงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ก็แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ด้วยกันก็คือ 1. อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หรือที่เราเรียกว่าอปพร 2 ก็คืออาสาสมัครจากองค์การสาธารณกุศล ที่ปฏิบัติงานด้านการกู้ภัย ที่เราพบเห็นกันโดยทั่วไปก็คือกู้ภัยนั่นเองนะคะ ทั้งหมดภารกิจของเราสั้นๆค่ะ จิตอาสาของท่านคือภารกิจของเรา ถ้ายังไงก็ขอฝากการปฏิบัติงานของส่วนกิจการอาสาสมัครไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย